สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่เล็กบ้านชัยบาดาลนะครับ วันนี้ก็ เตา ชีวมวลน้ำมัน ต้มก๋วยเตี๋ยว นะหม้อใหญ่ๆครับ นะ นี่เราพร้อมเตรียมส่งวันนี้เก้าชุด นะครับ เราส่งทุกวันนะครับ ต้ม นึ่งย่างทอดนะเตา ต้มก๋วยเตี๋ยว ตุ๋นไก่ตุ๋นหมูสารพัดต้มทำกับข้าวนะครับต้มแกงสารพัดนะครับ นะเราจะมาดูการจุดนะครับ นะเมื่อเราเอาไฟ น้ำมันใส่แล้วเอาไฟจุดมันก็จะติดแบบนี้ นะฮะแต่พอเราเปิดแก๊สนะครับเราเปิด ครึ่งหนึ่งนะฮะ เขาก็จะเป็นแก๊สให้เรานะดูครับ เห็นไหมครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ เขาเป็นแก๊สให้เราแล้ว นะครับ ตูดหม้อไม่มีดำนะตูดหม้อไม่ดำ นะครับก็จะเป็นแก๊สเขียวๆ ให้เรานะครับ กินน้ำมันวันละหนึ่งบาท นะฮะ กินไอ้กินน้ำมันวันละสี่ลิตรกินไฟวันละหนึ่งบาท สี่ลิตรนี่ตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับต้มก๋วยเตี๋ยว นะถ้าเราหยด ธรรมดาก็สามลิตร นะครับ เพราะว่าเมื่อเราเปิด ถ้าเราไม่ถ้าเราปิดลมมันก็จะกลายเป็นไฟธรรมดา นะครับ นี่ครับตอนนี้เราปิดลมแล้วนะครับ ถ้าเราเปิดลมมันก็จะเป็นแก๊ส นะครับ เห็นไหมครับ นะเป็นแก๊สเขียวๆตูดหม้อไม่ดำแรง นะครับ เตาชีวมวล นะครับ ต้มตุ๋น ตั้งหม้อใหญ่เบอร์ห้าสิบได้ ไม่มีกลิ่นแม้แต่นิดเดียวครับ เพราะเรามีท่อดูดกลิ่น นะครับเรามีท่อดูดกลิ่น นะไม่เหมือนกับเตาทั่วไปเตาทั่วไปครับ เราต้มนานๆแล้วกลิ่นน้ำมันโซล่าจะเข้าอาหารแต่ของเราไม่มีครับ ไม่มีเข้าอาหาร นะเราขายราคาถูกที่สุดครับ นะเตา นะเตาอเนกประสงค์น้ำมัน ต้มนึ่งย่างทอดตุ๋น หม้อก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่เช้าเย็นๆกินไฟวันละบาท สนใจนะฮะมีโอกาสโทรมาคุยกันครับที่ผู้ใหญ่เล็กบ้านชัยบาดาล ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า แปด สาม สาม หก สาม ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า แปด สาม สาม หก สาม นะฮะตูดหม้อไม่มีดำครับ นะตูดหม้อไม่มีดำ เพราะเขาเป็นแก๊ส นะครับ กินน้ำมัน วันละไม่เกินสี่ลิตรสามลิตร กินไฟวันละบาท ขอให้ท่านโชคดีครับมีอะไรโทรมาคุยกันครับ ขอบคุณครับ